ตีตอนนี้โดนพัดมากับเราด้วย แต่คนนี้ครับวิจักรเกลียวรชุน จะกลับบ้านในสามวันที่แล้ว
นอนไง
โจร
นอนไง
ตั้งตั้งแต่งานสกว
ไอ้ก็งงไง
งงไงอยู่กับพวกมึงมาครึ่งเดือนแล้วไง
ตั้งแต่
ไปที่ ท่าเรือครับเราจะไป
เกาะอะไร
เกาะ
ลิปงลันตา
ลิ เฮ้ย เกาะชะมะนอย
เฮ้ย
เฮ้ย
เกาะพยายาม
เราพยายามครับตอนนี้เราพยายามกันมากดูจากสภาพแล้ว
โจทย์วันนี้ครับกระเป๋าหนึ่งใบเท่านั้น
เมื่อสักครู่
ชอบแบบรถ
มีทุกอย่าง
นี่ครับกระเป๋าลูกเดียวเท่านั้นครับ
เฮ้ย
ตอนนี้นะครับเราต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากเพราะว่าดูจากสภาพแล้วน่าจะมีพายุประกอบด้วย นะครับเราก็ยังไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไร
จะกลับมาได้กลับมาวันไหน
ผมขอเรียกว่าเกาะด้านๆแล้วกันนะครับ ยังจะไป
ตอนนี้ ฝนลงมาตอนนี้ทำไงกับกล้องนี้เนี่ย
ตอนนี้ครับเราย้ายท่าเทียบเรือมาที่ อีกฝั่งนะฮะตอนนี้เขาเรียกอะไรครับอาจารย์
ครับครับอาจารย์เชิญครับ
น่าจะเป็นนี่ไงอ่าน
เชิญอาจารย์เชิญอาจารย์หน่อยชะมอยครับ
สามเอเนี่ยสามเอสามเอ
สาม
ชื่อว่า
น่า
เอ
ท่า
จะเป็นในแพขึ้นขึ้นปลามากกว่า
ถ้า เรามาขึ้นที่แพปลาว่าวันนี้น้ำลด
ปลาใช่น้ำลดตอนบ่าย
น้ำลดน้ำมา
ปลากินมด
น้ำมาขนของขึ้นบ้านน้ำลด
ปุ๊ช พี่เดียดูแลท่านหัวหน้าเราอย่างดี
ไปพี่ ผมลูกเรือ
นำโดยหัวหน้าตีครับเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของเราไปแล้วตอนนี้
ปาตี
ปราดขอ ให้เรียกท่านว่าปราด
Oh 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 da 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 อ่าอ่าอ่าโอ้หนึ่งฉันต้องใช้แว่นตาสีเทา เอาไว้เบาแดดให้ดูสวยดีสองต้องใช้สียืดสีสด ตกน้ำมันดูชัดดี สามก็ยามสะพายสีเก่า ใส่ของทุกอย่างที่มีว้า
มาแล้วครับแก๊งจักรีอรชุนตามมาแล้ว
ว วันนี้ฉันจะไปทะเล
และข้างหลังนะครับพี่ตี <laughs> พี่ตีแบกของหนักสุดอีกแล้ว
Yeah.
ในนี้อร่อยกว่าเหรอฮะ
อ่า
ทำไมครับดินเขาดี
มัน เม็ดไม่ไม่ไม่เม็ดมันไม่เหมือนกันเลยไอ้ที่บนฝั่งเม็ดเล็กๆมันจะแปบอ่ะเห็นไหม
อ๋อเม็ดเล็กๆรีบ
จะรีบๆนะ อ่าที่ไม่เป็น
อ๋อซอกรอบแบบเม็ดเขาจะแบบป้อมๆใหญ่ๆอืม
เออ กินอร่อย แต่คนชอบนะกินอร่อย
มีสักกี่ต้นนะครับในสวน
อืม
เป็นร้อยได้ไหมฮะ
เกือบไม่ถึงร้อย
ไม่ถึงร้อย
ไกล
อืมอันนี้เดือนหนึ่งมันเออปีหนึ่งมันออก
ปีนึงออกครั้งเดียว
อ๋อก็ช่วงนี้ใช่ไหมช่วงหน้าฝน
ๆปีหนึ่งนี่ทำรายได้จากขายสตอนี่สักกี่บาท
ถ้าราคาดีๆไม่รู้กี่แสนเหมือน
หลายแสนเลย
ฮะ
ถึงล้านไหมครับ
มีหน้าทองเต็มคอเลย
ไม่ถึงใกล้เคียง ใกล้เคียงล้านนะครับ
ถึงเราค่าค่าสตอเยอะๆก็ไม่มีสิทธิ์ถึงนะเป็นล้าน
ใช้เยอะถึงล้าน
ถ้าราคาดีๆนะปีนี้ราคาสตอมันดีไง
There's no combination of words I could put on the back of a postcard. No song that I could sing, but I can try for your heart and our dreams, and they are made out of real things, like a shoebox of photographs with sepia tone loving. And love is the answer.
เชือกติดใส่ใบพัดเหรอฮะอ๋อ
ครับ
เอาละครับเกิดอีเวนต์แล้วครับตอนนี้
เชือกติดใบพัดอ๋อ
ลุงแวะรีสอร์ทลุงก่อนก็ได้นะ
เดี๋ยวเนี่ยเข้า
รีสอร์ทลุงอยู่ตรงนี้ใช่เปล่า
ตอนนี้รู้สึกว่าเครื่องสะบัดนะครับลงสัมผัสได้
เรา ฝั่งนี้เลยไปเลย
คิดว่าน่าจะเป็น เชือกอะไรไปติด
เชือกนี่เชือกกระสอบปุ๋ยเดี๋ยวค่อยๆร่างอายุเลย
ตอนนี้จอดเรืออยู่นิ่งๆ
ได้แล้วไหมอ่ะ ได้ได้แล้วไหมเดี๋ยวพอนี่ถอยร่างอายุแล้วมึงลงเลยนะ ต้องปิดเครื่องก่อนใช่ไหม
เรืออยู่ ก็เดี๋ยวอาจจะต้องส่งคนลงไปดู
ปิดเครื่องแล้ว
มุดเข้าไปแล้วครับ นี่ขึ้นมาก่อนนะครับ
เชือกเยอะแยะเลยเหรอ
ผมต้องเอาเรือเข้าฝั่งก่อน ตอนนี้จอดเรือนิ่งๆครับ ก็จะได้ลงไปตัดอีกรอบหนึ่ง อ่าลงไปอีกครั้งหนึ่ง เห็นพี่ก็บอกว่า เชือกเยอะมากนะครับมันให้เข้าไปติดอยู่
เดี๋ยวกล้องตกไปนี่หาย ฮะ
นั่นนะกูอะเองมันลงไปนู่น
เดี๋ยวข้างหลังนู่นเดี๋ยว
เดี๋ยว มันนั้นมันโดนมันซาเชือกพอลงปุ๊บไปปลายเชือกเลยน้ำแดง มันเป็นรอบนั่นนั่นนี่วันไหน
นี่ไม่นี่อย่างตัวที่ตรงนั้นเนี่ยมันมันไม่ปัดเองแต่เดี๋ยวปัด
อ่า
ปัดไม่ค่อยเลย
เออบางทีมันกลายมั้งไงเนี่ยมันตัดออกมาร่องร่องกินแล้ว
ไอ้ไอ้นี่ต้องเอาเรือรอบกาฟังก่อนใช่ไหมครับ
มาก็ไปเรื่อยๆนี่ไปได้ไปได้ไม่ใช่ว่า
อ๋อไปเลยเลยอ๋อเลยได้ใช่ไหม
เรื่อยๆแต่ว่ามันปัดมันปัดถึงเรือมันจะวิ่งช้าลง
แต่ว่ามันมันฟรีจักมันเลยมันวิ่งไม่ได้เต็มที่ไง
อ๋อ
มันนัก มันนักเยอะมัน แทนที่ว่าเรือลง
ก็มันจะไล่ไปเรื่อยไล่ไปเรื่อยมันจะลุกลุกเองแต่ว่าแต่ว่ามันนักกันที่เลย
อ๋อรถเด้ง
เรือมันนักมันไปจับไอ้ทำเรือนี้อายุมากแล้วแต่ว่าผมเคยวิ่งตั้งแต่ว่าอายุสิบกว่าปีวิ่งเรือห้างเรืออะไรนะ
อ๋อ
ผมเคยทำมามันต้องใช้ประสบการณ์
อืม
มันเรียนมันมีใครสอนได้ ไม่ใช่มันขับรถ มันต้องเจียน้ำเจียลมบางที
อืม
นี่เหรอไอ้ไอ้นี่เกียร์
กลับผม
ไอ้นี่น้ำมัน
อ๋อ อ๋อมันแดงแดงเกลืองอะไรแบบนั้นนะ
ครับอันนี้น้ำมัน เรือดำนี่เกียร์อันนี้ไปหน้าถ้าห่างล็อก
And I believe in memories, they look so, so pretty when I sleep. In now and when I wake up, you look so pretty, sleeping next to me. But there is, there's not enough time, and there is no, no song I could sing, and there is no combination of words I could say, but I will still tell you one thing, we're better together. Mm, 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 mm. Mm, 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 mm.